สวัสดีครับผมอาร์ตจาก ARTY DIY นะครับวันนี้นะฮะหลาย ๆ ท่านอาจจะรอคอยแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับแต่บอกก่อนเลยนะครับไม่ใช่แบรนด์ CALIDY นะวันนี้นะครับผมมากับแบรนด์ JIAPU นะครับเป็นรุ่นนี้เลยครับทุกคน นี่ฮะ 21700 จากทางแบรนด์ JIAPU นะครับซ็อกเก็ตแบบ MT ตัวนี้นะครับ 16,000 มิลลิแอมป์อหรือว่า 16 แอมป์อ output rate นี่ได้ถึง 5C เลยนะครับ โอ้แม่เจ้า 20 เซลล์หรือว่า 20 ก้อนครับ ไม่ธรรมดาเลยนะนี่ ถามว่าที่ผมจับนี่นะ ผมรู้สึกว่ามันหนักกว่า CALIDY ตัว 15 เซลล์ไม่มากนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักกันดูก่อนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะฮะ body นะครับสำหรับตัวที่เป็น 20 ก้อนตัวนี้นะฮะ ด้านข้างนี่จะใช้น็อตหัว Torx T10 เหมือนกับตัว CALIDY ทุกประการเลยนะครับ ตัวเคส body จริงๆนี่นะ ผมก็มองว่ามันเคสเดียวกันแหละครับ ต่างที่สติกเกอร์ติดตรงนี้นะ แต่เพียงกับ CALIDY นะฮะ ยังไม่ทำตัว 20 เซลล์นะครับ ตัวนี้ JIAPU เพิ่งออกมาเป็นเจ้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีแบรนด์อีกประมาณสัก 2-3 แบรนด์ตามมาที่เป็นตัว 20 เซลล์นะ ทีนี้นะครับ อันดับแรกเลยที่ผมได้แบตเตอรี่มานะฮะแว็บแรกเลยนะฮะลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ กดติดปล่อยดับนะฮะ บอกตรงๆนะฮะ BMS รุ่นนี้ค่อนข้างเสียวนิดนึง แต่ยังไงแล้วอย่าพึ่งนะครับ ไปตีว่ามันไม่ดี เราจะต้องผ่าแบตนะครับ ดูวงจร BMS ของเขากันซะก่อนนะครับ ว่าวงจร BMS ของเขานี่เป็นอย่างไร โอเค มาเริ่มถอดกันเลยครับ แน่นอนครับ ถอดง่ายๆนะฮะ ตามสไตล์แบตเตอรี่พวกนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หัวน็อตจะเป็น T10 นะครับอารมณ์ดำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราแกะน็อตออกมาได้แล้วนะครับ เราก็เปิดฝาตรงนี้ออกมาได้เลยครับ ดึงมาตรงๆเลยนะฮะอะไรครับเนี่ย จริงๆไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวเทปเป็นฉนวนตัวนี้นะ มันจะมีแบบตัวใหญ่ๆนะครับ หน้ากว้างๆนะ แต่อันนี้มันจะใช้แบบว่าตัวที่สำหรับเป็น2 parallel นะครับ มาใส่ 2 อันนะครับ ก็ 20 ก้อนก็แน่นอนครับ เป็น4 parallel นะครับ หรือว่า 4 แถวนั่นเองนะครับมันดูใหญ่มากๆเลยนะฮะ โอเค ลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ วัสดุตัวฝาครอบแบตนะครับกับตัวปุ่มกด release แบตนะครับไม่ได้เขียนระบุมานะครับว่าเป็นพลาสติกเกรดอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้เท่าที่ดูมาจากโรงงานพวกนี้นะครับที่เขาทำมันก็จะเป็น ABS ผสม PP นะครับก็คือให้ความเหนียวและแข็งแรงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเอาจุดดีของ ABS แล้วก็จุดดีของ PP มารวมกันนะครับเพราะถ้าเป็น PP อย่างเดียวเลยเนี่ยบางทีมันเหนียวครับแต่มันอาจจะนุ่มไปนิดนึงนะฮะมันจะไม่ absorb แรงกระแทกเวลาที่เราตั้งแรงๆหรือว่าเราทำตกนะครับตัวนี้มันก็จะผสมกันมาทำให้ absorb ได้ดีกว่า แต่ใดๆเลยนะครับก็ยังสู้ PA6 กับ GF30 หรือ 35 ไม่ได้นะครับตัวนั้นก็จะเป็นที่สุดของแจ้แล้วนะครับโอเค ผ่านไปกับตัวฝาครอบครับเอาละครับในส่วน BMS ของ JIAPU นี่ฮะจะมาจากโรงงาน DX นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น DX 53MT นะครับหรือว่า Socket MT นั่นเองตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอร์ดที่ตัว CANLIDI เคยใช้ในรุ่นแรกๆนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นบอร์ดเวอร์ชัน 3.1 ปัจจุบันนะครับที่เวลาเรากดเช็คสถานะแบตแล้วมันจะมีการ delay นะครับแต่ตัวนี้จะไม่ delay นะฮะกดติดปล่อยดับเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับแต่บอร์ดตัวนี้จะต่างกับตัวที่ CANLIDI ใช้รุ่นแรกนะครับตัว CANLIDI ใช้รุ่นแรกนี่ฮะจะเป็นแค่4 MOSFET นะครับกับ3 MOSFET นะแต่ตัวนี้จะให้มาทั้งหมด5 MOSFET นะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงจากโรงงาน DX ตัวนี้นะครับเป็น MOSFET เบอร์ใหม่ครับตัวนี้จะมีการคลุมกระแสได้ดีขึ้นค่าการผิดพลาดจะน้อยลงนะครับและจุดที่สังเกตอีกจุดหนึ่งเลยนะครับตัวต้านทานตัวนี้จะมีการเปลี่ยนค่านะครับตัวนี้ก็คือทำให้การจำกัดกระแสขาออกเนี่ยไม่เกินตัวที่แบตเตอรี่จะรับได้นะอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากโรงงาน DX นะครับก็ถือว่าอัปเกรดนะครับจากรุ่นแรกที่ CANLIDI เคยใช้นะตัวนี้JIAPU ก็เอารุ่นที่เขาอัปเกรดจากโรงงาน DX มาให้นะครับโรงงาน DX นี่จะแปลกอย่างนะไม่ค่อยเขียนเป็นเวอร์ชันนะครับแต่จะเขียนเป็นชื่อรุ่นมาแทนนะครับตัวนี้ DX 53MT นะแต่ว่าโดยรวมครับตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็น IC คุมชาร์จของเขานะครับแล้วก็มีตัวต้านทานต่างๆนะครับคอยคุมชาร์จของเขานะแล้วก็เป็นตัว balance เซลล์ในตัวนะครับเวลาเราชาร์จก็คือมันตัวเช็คสถานะแบตแต่ละเซลล์นะครับว่าไฟที่ได้ในแต่ละเซลล์เนี่ยฮะแต่ parallel แต่ละซีรีส์เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้ก็จะคอยควบคุมกันเอาไว้นะครับตัวไดโอดตัวอะไรก็ถือว่าทำดีครับนะใช้ได้ครับบอร์ดนี้ก็ดู clean ดีนะอุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ไม่ซับซ้อนตัวนี้นะครับจุดหลักๆสำคัญสำคัญเลยคือ MOSFET ตัวนี้ครับ5ตัวนะจริงๆบอร์ดตัวนี้นะครับทำเป็น Universal รองรับได้ถึง6 MOSFET เลยนะครับจริงๆแล้วสามารถ modify ได้อีกนะถ้าเราจะเปลี่ยนเบอร์ MOSFET ก็ได้นะครับหรือจะเพิ่มเบอร์เดียวกันมาอีกสัก1ตัวก็ได้นะครับช่วยทำให้การทำงานของ MOSFET แต่ละตัวเนี่ยเบาลงไม่ค่อยเกิดความร้อนนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ที่เห็นอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเป็นบอร์ดเต็มนะครับเป็น direct นะก็คือต่อจาก PCB นะครับเข้าเซลล์แบตแต่ละเซลล์โดยตรงโดยที่ไม่มีสายออกมาระยงระยางเลยนะครับมีแค่สายเช็คแบตตัวเดียวนะตัวนี้มี NTC นะครับจะอยู่ตรงนี้นะจะไม่ได้ต่อเป็นสายให้เห็นนะครับสายจะอยู่ด้านในนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะเป็นสายดำๆ2เส้นนะครับเพราะฉะนั้นนะตัวนี้ที่ผมเห็นนะจากข้างในนะเซ็นเซอร์จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับตรง IC เลยนะมันจะเป็นเซ็นเซอร์คล้ายๆเซ็นเซอร์หางหนูครับตรงนี้นะเป็น temp ของเขานะครับ NTC จะต่ออยู่ด้านล่าง IC คุมชาร์จตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้ามันชาร์จเกินนะครับตัว IC ตัวนี้กระแสรับมาเยอะเกินไปมันจะร้อนมากพอมันร้อนนะครับมันก็จะส่งสัญญาณมาที่เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับทำให้มันตัดการทำงานนะครับก็จะทำให้การชาร์จของเราเนี่ยไม่ส่งผลเสียต่อเซลล์แบตนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆก็ถือว่าโอเคบอร์ดนี้ก็มีการพัฒนาจาก CANLIDI รุ่นแรกพอสมควรเลยโอเคถือว่าเยี่ยมนะในส่วนนี้นะครับในเซลล์แบตนี่ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าเป็นสีเทาเนี่ยผมยังลุ้นๆนะว่ามันจะได้ 16,000 มิลลิแอมป์อจริงหรือเปล่านะครับตัวเช็คสถานะแบตก็จะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับเป็นโรงงาน DX เหมือนกันเลยนะตอนที่ดูนะครับตัวนี้ของทาง CANLIDI นะครับจะละเอียดกว่านั่นหมายความว่ามันแม่นยำกว่านะครับตัวนี้มันจะเป็นหยาบกว่านั่นเองนะครับอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าตัว CANLIDI เท่าที่ได้ทดลองใช้มานะครับแต่ก็ถือว่าวัดได้ครับหยาบๆนะโดยประมาณนะครับ และนี่ก็เป็นตัวฐานเคสแบตของเขานะครับไม่ได้มีอะไรเขียนมานะครับในส่วนนี้นะครับเป็นเซลล์ก้อนละ 4,000 มิลลิแอมนะครับก็4คูณ4เป็น 16 นะครับก็เท่ากับก็จะตรงกับตัวที่เขาเขียนไว้นะครับ 16,000 มิลลิแอมอาวนะแต่ไม่เห็นรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเห็นแค่ 21700 INR 22/71 นะครับแต่อันนี้ที่ผมชื่นชมเลยนะมีเขียนแต่ละเซลล์ด้วยนะครับว่าได้ค่าพลังงาน 14.8 วัตต์อาวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณได้ไม่ยากนะเพราะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับรายละเอียดนะถึงแม้จะไม่มีอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีรายละเอียดที่สำคัญสำคัญเขียนเอาไว้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนมิลลิแอมอาวนะครับแล้วก็จำนวนพลังงาน 14.8 วัตต์อาวนะครับ ก็โอเคนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนของเรื่องการ spot แบตสักนิดนึงครับโอ้โหถือนานๆล้าเหมือนกันครับเนี่ย <laughs> ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ เฮ้ยโอ้โหงาน spot แบตผมถือว่าโอเคเลยนะไม่มีออกไซด์เลยนะครับแล้วก็ spot ดีนะครับสิ่งที่อยากให้ดูนะนิกเกิลนะครับตัวนี้เป็น 0.3 มิลนะครับค่อนข้างใหญ่ไม่ใช่ 0.1 มิลเหมือนทาง CANLIDI นะอันนี้เป็น 0.3 นะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับนิกเกิลตัว JIAPU ตัวนี้นะเฮ้ยไม่ธรรมดาครับทุกคนงาน spot แบตถือว่าทำได้ดีนะฮะแล้วก็ตัวนิกเกิลนี่ให้มาเพื่อรองรับกับกระแสเยอะๆขนาดนี้ความจุเยอะๆขนาดนี้ผมถือว่าโรงงานทำมาดีครับเดี๋ยวยังไงเราไปลองทดสอบความจุจริงกันดีกว่านะครับการทดสอบผมจะบอกก่อนนะครับผมจะมีมาตรฐานของทางช่องผมนะอันนี้ไม่อิงกับมาตรฐานของใครนะครับผมจะทดสอบที่กระแส 3 แอมป์นะครับเป็นค่า CC หรือว่า constant current เป็นกระแสคงที่นะถามว่าทำไมผมถึง test ที่ 3 แอมป์นะครับเพราะมันจะเป็นการจำลองการใช้งานสถานการณ์จริงของเครื่องมือที่กินกระแสสูงๆนะครับแน่นอนนะครับว่าทุกคนซื้อแบตเตอรี่มาก็คาดหวังที่มันจะสามารถใช้งานกับเครื่องมือที่กินกระแส transient หรือกระแสกระชากสูงๆได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจึงต้องทำการ test ที่ 3 แอมป์นะครับไม่เช่นนั้นนะฮะแบตเตอรี่ลูกที่ผม test นะครับจะไม่สามารถเค้น performance ออกมาได้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าผม test ที่กระแสค่าอื่นที่น้อยกว่านี้ไม่ว่าจะเป็น 1 แอมป์หรือว่า 2 แอมป์นะครับมันจะไม่ทำให้ performance ของแบตนะครับแสดงออกมาเช่นถ้าสมมุติว่าแบตก้อนนี้มีปัญหาตรงไหนนะครับมันจะไม่แสดงอาการออกมาเลยถ้าเรา test ที่ 1 แอมป์นะครับแต่แน่นอนครับถ้า test ที่ 1 แอมป์ค่าความจุที่ได้อาจจะมากกว่าที่ผม test 3 แอมป์นะครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่มากครับนะการที่ผม test 3 แอมป์นะครับได้ค่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องเกิน 80% อยู่แล้วนะครับถ้าแบตสภาพดีๆเพราะยังไงแล้วต่อให้ test ที่ 1 แอมป์นะครับมันก็มีค่า loss ค่าสูญเสียอยู่ดีครับไม่ต้องกังวลไปความจุไม่ได้บอกว่าแบตเตอรี่ลูกนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับค่าการดึงกระแสต่างหากนะครับว่ามันสามารถดึงกระแสที่ 3 แอมป์นี่นะครับหรือว่าดึงกระแส สูงๆต่อเนื่องได้นานๆแค่ไหนนะครับถ้ายิ่งเราดึงกระแสที่ 3 แอมป์แล้วมันดึงได้ยาวนานนะครับนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ถ้าเราเอาไปลงสนามจริงนะครับมันจะมีความอึดความถึกและการใช้งานนี่มันจะดีมากๆครับแน่นอนครับส่วนเรื่องค่าต้านทานติดไว้ก่อนเหมือนกันนะครับยังไม่มาเลยและช่วงนี้ติด 6 เดือน 6 ด้วยนะของทุกอย่างนะผมช้าไปหมดเลยนะครับขนาดสั่งของที่จะมารีวิวนะครับก็ยังช้าไปหมดเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา test ความจุกันครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟหน้าเครื่องกันก่อนนะครับตรงนี้นะฮะที่หน้าเครื่องสถานะขึ้น4ขีดแบตเตอรี่เต็มนะครับเราใช้เครื่องตัวนี้ดูนะครับที่ผมทำขึ้นมาจะมีไฟอยู่ประมาณ 20.67 หรือว่า 66 โวลต์โดยประมาณนะครับ 100% เต็มนะครับอันนี้ลูกนี้นะครับตั้งแต่ได้มาผมจะชาร์จเต็มไป1ครั้งแล้วก็ discharge ไป1ครั้งนะครับแล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปให้เต็มนะครับแล้วผมถึงจะมา test ตัวนี้นะเพื่อให้ได้ค่าใกล้เคียงที่สุดนะครับตัว routine การ test แบตเตอรี่ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับณตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับจะไม่มีค่าใดๆแสดงขึ้นมานะครับอุณหภูมิณห้อง test ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 32.6 องศานะครับตัวนี้ผมไม่ได้ test ในห้องแอร์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้นะผม test ในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนครับค่ากระแสตั้งไว้ที่ 3 แอมป์ครับในการดึงกระแสนะเพราะผมอยากรู้ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ21700 20 เซลล์เนี่ยถ้าไปเจอ load หนักๆเนี่ยนะฮะ voltage sag มันจะตกแค่ไหน voltage sag นี่ก็คือค่าแรงดันที่มันตกนั่นเองนะครับที่มันจะร่วงลงมานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีหรือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับค่า voltage sag ตัวนี้มันจะตกลงมาเยอะเช่นเรากดสตาร์ทปุ๊บใช่ไหมครับพอดึงกระแส 3 แอมป์เนี่ยมันจะร่วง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 มาเยอะเลยอันนี้แบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนแต่ถ้ามันค่อยๆลงมาภายใต้ load อยู่ที่ 3 แอมป์นั่นแสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เจ๋งครับโอเคลองใส่กันเลยครับ หน้าเครื่องแสดงอยู่ 20.6 นะครับ ก็จะตรงกับตัวที่ผมเอามิเตอร์มาวัดดูนะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมจะ test แล้วนะครับ คิดเล่นๆนะฮะ ถ้าลองดึงที่ 1 แอมป์นะครับ มันจะไม่เห็นผลนะครับ ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะ มันจะสามารถไปใช้งานกับเครื่องมือที่กินกระแสสูงได้หรือไม่ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมว่านะ ถ้าแบตมันเต็ม 16 แอมป์อาวใช่ไหมครับ หักค่าไปสัก 20%เลยอ่ะผมให้ประมาณ 14 แอมป์อาวโดยประมาณนะ คิดดูนะฮะ ถ้าดึง 1 แอมป์14 ชั่วโมง โอ้ผมไม่ต้องนั่งทำอะไรแล้วนะครับ ต้องมานั่งเฝ้าแบตอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าพวกนี้นะ เวลาจะ test อะไรก็ตามแต่นะครับ ควรจะต้องอยู่เฝ้าอยู่ให้มันเห็นในสายตานะครับ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดนะ เรายังสามารถแก้ไขได้ทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบว่ามีเพลิงมีอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ แบตลิเธียมอย่าได้ประมาทมันนะครับ เห็นก้อนแค่นี้แต่มันสามารถทำให้บรรลัยมันได้เยอะแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมขออนุญาตกดแล้วนะครับ 3 2 1 ไป เห็นไหมฮะ 20.6 กดสตาร์ทไปนะครับ อยู่ 20.5 นี่ voltage ไม่ค่อยตกนะครับ พอ voltage ไม่ค่อยตกอ่ะเห็นไหมครับ 20.5 นะ ถ้าเป็นก้อนอื่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือแบตเตอรี่กำลังสำรองไม่เยอะนะครับ voltage มันจะตกเยอะหรือที่เขาเรียกกันว่า voltage sag นะครับก็คือค่า sag นั่นเองค่าที่มัน แรงดันตกอะฮะ แต่ตัวเนี้ย ตอนแรกมี 20.6 กดสตาร์ทไป 3 แอมป์นะครับ ลงมาเหลือ 20.4 ตอนแรก 20.5 ก่อนแล้วก็ลงมา 20.4 เนี่ยมันยังตกแค่หลักทศนิยมเองนะครับมันจะค่อยๆลงมานะเพราะฉะนั้นนะลูกนี้ผมว่านะมีดีแน่นอนครับมีของแน่นอน JIAPU ลูกนี้นะผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมนะเขาถึงเอา BMS ของแบรนด์ DX มาใส่นะครับเพราะว่าแบรนด์ DX เนี่ยมันมีจุดเด่นตัวหนึ่งครับตรงที่ในจังหวะฉุกเฉินหรือกระทันหันที่เราต้องการค่ากระแสเนี่ยที่มันเป็นกระแส transient นะครับชั่วขณะขึ้นมาเนี่ยตัว BMS ของ DX เนี่ยนะครับมันสามารถตอบสนองคุณได้นะแต่นั่นหมายถึงว่าเซลล์แบตเตอรี่เราต้องเจ๋งจริงด้วยนะครับถ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่เราไม่เจ๋งจริงนะฮะแล้ว BMS มันยอมให้ค่ากระแสที่เป็นค่ากระแส peak อะปล่อยออกมาเยอะๆหมายถึงว่าเซลล์แบตจะเจ๊งนะครับที่ตอนนั้น CANLIDI นะฮะใช้บอร์ด DX ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีการเสียของแบตรุ่น 3C นะครับที่เป็น 10 แอมป์นะตอนแรกๆที่ใครเคยใช้นะครับ5 แอมป์10 แอมป์15 แอมป์จะรู้ดีนะครับสมมุติว่าผมใช้แบต10 เซลล์นะครับ10 ก้อนนะครับ10 แอมป์ผมเอาไปใช้กับบล็อกกระแทก 1,000 นิวตันเมตรของเขาเองนะครับผมกดปืดเดียวนะดับเลยนะครับแบตเตอรี่พังเลยนะฮะเซลล์เสียไป 2 ก้อนนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวบอร์ด BMS ของ DX นะครับจะยอมให้กระแสนะฮะไหลผ่านเป็นค่า peak เนี่ยชั่วขณะได้มากพอสมควรครับเลยทำให้เครื่องมือของเราสามารถไต่ระดับแรงบิดขึ้นไปที่สูงๆได้นั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนสังเกตดูที่ผมแพร่มมาทั้งหมดนี่นะฮะยังลดไปแค่ 20.3 โวลต์เองนี่ลดแค่จุดทศนิยมนะฮะถ้าเป็น CANLIDI ที่ผม test วันนั้นตัว 5 เซลล์นะครับตอนแรกมี 20.4 20.5 กดปึ๊กเดียวนะฮะลดลงมาเหลือ 19.7 ทุกคนลองไปหาคลิปเปรียบเทียบดูได้ของเก่านะครับผมไม่ได้โม้นะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ทุกคนดูไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยมา pause คลิปนะ เห็นไหมครับทุกคนนะเราดึงมาตั้ง 4 นาทีกว่าแล้วนะครับเพิ่งลดลงมาเหลือ 20.2 โวลต์เองนะครับจาก 20.6 โวลต์ลดมาแค่เศษ 0.4 เองนะครับเพราะฉะนั้นนะผมบอกเลยตัวนี้ผมว่ามีว้าวอย่างแน่นอนครับตัว JIAPU 21700 20 เซลล์ก้อนนี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอน test เสร็จเรียบร้อยครับว่ามันจะได้ความจุเท่าไหร่นะฮะผมบอกเลยต้องติดตามครับก้อนนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้นะครับผ่านไปทั้งหมด 44 นาทีแล้วนะ ยังเพิ่งลดไป 19.9 โวลต์เลยนะครับแหม ดูแล้วยังอีกยาวนานนะครับ โอเค งั้นผมขอตัวไปทานสุกี้ก่อนนะครับนะฮะผมไปทานสุกี้กลับมาเรียบร้อยนะครับ ขอแวะมาดูสักหน่อย โอ้โห ยังเพิ่งลดเหลือ 18.3 โวลต์เองครับ ตอนนี้ได้ไปทั้งหมด โอ้โห 11 แอมป์อาวกว่าแล้วนะครับ ใช้เวลาไปกับ 3 ชั่วโมง 50 นาทีแล้วนะ รอต่อไปครับ
เอาละครับในที่สุดนะครับสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับของทาง JIAPU นะฮะ 16,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับก็ได้สิ้นสุดการ test ลงแล้วนะครับโอ้โหผมนี่ลุ้นใจจะขาดเลยนะฮะเรามาดูตัวเลขกันเลยดีกว่านะครับว่าความจุทั้งหมดของแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่ test ออกมาได้นี่เป็นอย่างไรมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครั บ ฟึบนี่ฮะได้ไปทั้งหมดนะครับ 14,165 มิลลิแอมป์อาวนะครับหรือว่า 14.16 แอมป์ครับนี่ฮะใช้เวลาดึงไปทั้งหมด 4 ชั่วโมง 43 นาทีนะครับได้ความจุไปทั้งหมด 88.5% สำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับผมถือว่าทาง JIAPU นะครับ 21700 20 เซลล์หรือว่า 20 ก้อนลูกนี้นะครับผ่านแน่นอนครับนะฮะจากที่ให้ดูในช่วงแรกนะครับกระแสที่เราดึงไป 3 แอมป์เนี่ยสังเกตดูว่า voltage นะครับหรือว่าค่า voltage sag เนี่ยนะฮะมันจะตกน้อยมากๆและนานมากๆเลยนะครับกว่ามันจะลงมา แรกๆที่เราดึงไปนะฮะมันจะค่อยๆตกมาแค่กระแสจุดทศนิยมเท่านั้นเองถือว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะใช้งานกับเครื่องมือที่กินกระแสโหดๆหนักๆนี่จัดได้เลยนะครับเรียกง่ายๆว่าอะไรที่กินกระแสหนักๆเรียกใช้บริการของพี่JIAPUเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ลองมาดูโวลต์ในเครื่องนี้ดูบ้างนะครับโอ้ศูนย์เลยเหรอฮะ 0% โอ้โหดึงได้จนหมดเลยนะนี่นะครับ voltage เหลือ 15.57 โวลต์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ BMS ตัวของ DX ตัวนี้นะฮะมันยอมให้การดึงกระแสสูงๆเนี่ยนะครับปล่อยได้จนหมด max เลยนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราใช้กับแบตเตอรี่ลูกนี้นะมันข้อดีคือเวลาเราใช้กับโหลดหนักๆเนี่ยมันปล่อยกระแสได้ดีครับ BMS ไม่ตัดก่อนนะแต่ข้อเสียคือถ้าเราดึงกระแสโหดๆหนักๆโดยใช้กับเครื่องมือที่ไม่ balance กับแบตเตอรี่บ่อยๆนะฮะอาจจะทำให้แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับเสื่อมไวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใช้กันจริงๆนะผมอยากจะแนะนำว่าให้ลดมาเต็มที่ตรงนี้นะครับเหลือ 2 ขีดพอนะฮะไม่ต้องใช้ให้ต่ำกว่านี้นะครับไม่เช่นนั้นแบตเตอรี่อาจจะเสื่อมไวถ้าทุกท่านทำตามที่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ใช้เกินข้ามปีอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับเรื่องราคานะครับตัว 20 ก้อน 21700 5C 16,000 มิลลิแอมป์อหรือว่า 16 แอมป์อลูกนี้นะครับผมได้มาในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ผมถือว่าได้มาถูกนะเพราะผมใช้โค้ดส่วนลดไปด้วยนะครับราคาปกติมันจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรา test load ด้วยหลักการทางทฤษฎีไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะเอาตัวนี้ไปออกงานออกศึกนะครับเราไปวัดกันเลยนะฮะว่ามันอึดจริงไหมใช้ได้ดีแค่ไหน voltage ในการใช้งานจริงๆจะตกมากน้อยประมาณใดนะครับยังไงแล้วขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามกันแบตเตอรี่ผมมีเยอะนะครับแต่บางทีถ้าได้มาใหม่ๆเนี่ยผมจำเป็นจะต้องทำการปรับ balance เซลล์ให้มันเข้าที่เข้าทางซะก่อนนะครับถึงจะเอามา test ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าที่ไป test ในทางปฏิบัติกันดีกว่านะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ